ค่ะ สวัสดีค่ะ พามาดูแปลงนะก็เริ่มออกรวงแล้วนะคะ ตอนนี้ แปลงนี้ก็เป็นข้าวหอมปทุมนะคะ สูงมากเลยค่ะ รวงยาวด้วยนะคะ แบบสุดสายพันธุ์กันเลยทีเดียวนะคะ แปลงนี้ ก็พ่นด้วยตระกูล โฟร์ทรี นะคะ ตระกูล โฟร์ทรี ทั้งตระกูลเลยนะคะ โดยเริ่มจาก การใช้ โฟร์ซอยกับ โฟร์ทรี ผสมยาคุม ตอนคุมเลนนะคะ แล้วพอข้าวเราได้กำหนด หว่านปุ๋ยครั้งที่หนึ่งนะคะ เราก็ ใส่ปุ๋ยไปถั่วเฉลี่ยแล้วก็ห้าไร่ต่อหนึ่งลูกนะคะ แต่เราพ่นตามด้วย โฟร์ทรี กับ อะมิโนโกอีกหนึ่งรอบนะคะ ช่วงใส่ปุ๋ยครั้งที่หนึ่ง แล้วก็ช่วงใส่ปุ๋ยครั้งที่สอง เราก็ใช้ อ่าอะมิโนอ่าอะมิโนเรสนะคะอะมิโนเรสกับ โฟร์ทรี นะคะพ่นรวมกันอีกทีนะคะ เนี่ยค่ะ ข้าวเราก็จะรวงยาวๆแบบนี้เลย แล้วก็ใส่ปุ๋ยตามไปอีกห้าไร่ต่อหนึ่งลูกเหมือนกันนะคะ นาแปลงนี้ทั้งหมดก็สามสิบกว่าไร่นะคะ เราก็ประหยัดปุ๋ยนะคะ ประหยัดปุ๋ยไปแบบเห็นๆเลยค่ะ ข้าวเรารวงสวยมากเลย นาแปลงนี้เราจะใส่ปุ๋ยสามครั้งนะคะ สามครั้ง แต่ว่าเราเฉลี่ยใส่น้อยๆนะคะ ไม่ได้ใส่เยอะ เอาแค่ข้าวพอประมาณนะคะ แล้วก็ ยังไม่มีเคมีเลยนะคะ แปลงนี้ยังไม่ได้ใช้ยาหนอนที่เป็นเคมีเลยนะคะ พอดีได้ซุปเปอร์บูมาใหม่นะคะ วันนั้นก็เลยพ่นด้วย โฟร์ทรี ไปอีก คือเราจะสังเกตว่าข้าวเราลำต้นแข็งแรง แข็งแรงมากๆเลยนะคะ เหมือนเรายิ่ง ทำให้ดินดีดินสะอาดขึ้น ต้นข้าวแข็งแรงขึ้นด้วย แมลงมันก็เลยไม่ค่อยมากวนนะคะ ไม่มีใบส้มใบแห้งใบขาดเลยนะคะ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งเราก็จะพ่นด้วย โฟร์ทรี กับอะมิโนแบคไล่รวงนะคะ